อ ปลากรอบ ถ้าถามผมว่าอร่อยไหมอร่อยครับ ถ้าถามผมว่าขายดีไหมขายดีครับ แต่ไม่แนะนำให้ซื้อไปขาย ไม่แนะนำจริงๆเพราะว่า หนึ่งถุงสามกิโล จะต้องมีแตกทุกถุงที่ผมซื้อมานี่มีแตกทุกถุง แตกมากแตกน้อยแต่จะต้องมีแตก เนี่ยผมซื้อมาสามกิโลถุงเนี้ยกรอกไปได้สิบเอ็ดแผงซื้อมาสามร้อยหกสิบ นี่ถุงนี้แตก เดี๋ยวผมชั่งให้ดูว่าถุงนี้ แตกไปเท่าไหร่ ถุงนี้สามกิโลแตกไปเกือบกิโลแปดขีดกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบกรัม อันนี้คือกำไร กำไร อร่อยไหมอร่อย ขายดีไหมขายดี แต่ไม่แนะนำให้ขาย เพราะ ไม่ค่อยมีกำไร ขณะผมกรอกเองยังไม่ค่อยมีกำไร มีคนทักมาเยอะทักมา มีคนทักมาทางไลน์ขอซื้อปลากรอบ ผมจะบอกไปเลยว่าอย่าขายเลยมันแตกเยอะ ไม่คุ้มหรอกครับ ขายตัวอื่นดีกว่าที่มันได้กำไร ขอบคุณครับ